การ แก้รัฐธรรมนูญในรัฐธรรมนูญ หกสิบ เนี่ยอยู่ที่มาตรา สองร้อยห้าสิบหก นะฮะ ก็คือจะต้องมี เสียง ยื่นเนี่ยไม่เสียงยื่น ไม่ไม่มากนักนะฮะใครก็ยื่นได้นะการยื่น การยื่นแก้นะฮะก็คือคณะรัฐมนตรีสสหนึ่งในห้าสสบวกสวหนึ่งในห้าของรัฐสภานะ แล้วก็ประชาชน ห้าหมื่น คน อันนี้ก็ยื่นแก้ได้แล้วยื่นเป็นรายมาตราหรือเป็นรายทั้งฉบับนะฮะแต่ว่าการจะแก้แบ่งเป็นสามวาระนะฮะ โดย ในสามวาระเนี่ยจะต้องผ่าน เสียงเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของรัฐสภา ในจำนวนนี้จะต้องมีสวหนึ่งในสาม และมีฝ่ายค้าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ความยากของมันก็คือตัวนี้คือ ต้องมีสวด้วยนะฮะ ถ้าไม่มีสวสนับสนุนก็ หนึ่งในสามก็ประมาณหกสิบแปดคนนะฮะ หกสิบแปดคนหนึ่งในสามแล้วก็ เอ่อเวลาจะแก้มันต้องผ่านต้องมีเสียงผ่านกึ่งหนึ่งอยู่แล้วเสียงเยอะอยู่แล้วถึงจะแก้ได้นะฮะ แต่ว่าต้องมีฝ่ายค้านด้วยถ้ารัฐบาลกับฝ่ายค้าน ไม่ร่วมมือกันก็แก้ไม่ได้เพราะว่าไม่มีฝ่ายค้านเลยฝ่ายค้านไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แก้รัฐธรรมนูญไม่ได้อันนี้ความยากของมันนะ แล้วก็ต้องไปทำประชามติร่างประชาตามร่างประชามติที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นกฎหมายแล้วเนี่ยที่ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมาว่าต้องทำ ประชามติสามครั้งโดยครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองร่วมกันได้นะฮะ ก็คือครั้งที่หนึ่งต้องถาม ประชาชนว่าจะ แก้หรือไม่ จะแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือไม่ถ้าประชาชนไม่เห็นด้วย มากกว่าก็แก้ไม่ได้อันนี้เป็นต้นนะฮะ แล้วก็ต้องให้ประชาชนดูด้วยในร่างประชามติครั้งที่สองซึ่งรวมกับครั้งที่หนึ่งได้คือถามว่าจะแก้หรือไม่ครั้งที่สองก็คือร่างประชา ร่างรัฐธรรมนูญเป็นยังไง ประชาชนเอาไหมนะฮะประชาชนก็จะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย ถ้าประชาชนไม่เห็นด้วยจำนวนมากกว่าก็ ก็ร่างนั้นก็ตกไป แล้วก็พอ เอ่อทำเสร็จนะฮะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ก็ต้องให้ส่งให้ประชาชนดูอีกว่าจะจะรับหรือไม่รับนะฮะต้องเกิน เสียงต้องเกินกึ่งหนึ่งของคนที่มาออกใช้สิทธิ์นะฮะ โดยเอ่อร่าง เอ่อกฎหมายประชามติเนี่ยยกเลิกกฎ Double Majority นะฮะไปแล้วคือ Double Majority คือ คนที่มาออกมาใช้สิทธิ์ประชามติเนี่ยต้องมากกว่ากึ่งหนึ่งของ จำนวนผู้มีสิทธิ์ทั้งหมดนะในปัจจุบันก็ประมาณห้าสิบสองล้านคนนะ ต้องมาเอ่อยี่สิบหกล้านคนนะมากกว่ากึ่งหนึ่งมากกว่ายี่สิบหกล้านคนเป็นคนหนึ่งคนนะไม่ใช่ ไม่ใช่กึ่งหนึ่งพอดีนะต้องมากกว่ากึ่งหนึ่งและคนที่มาเลือกเนี่ยก็ต้อง ใช้เห็น มาใช้สิทธิ์มากกว่ากึ่งหนึ่งแล้วนั้นไอ้จำนวนนี้ที่เห็นด้วยกับคำตอบ ก็ต้องมากกว่า กึ่งหนึ่งของคนมาใช้สิทธิ์อีกนะฮะนี่ double majority นะฮะ ซึ่งหลักนี้ถูกยกเลิกไปแล้ว ปัจจุบันก็คือ มาใช้สิทธิ์มาใช้เสียงเท่าไหร่ก็ได้มาใช้ออกออกสิทธิ์ออกเสียงประชามติเท่าไหร่ก็ได้แค่มีจำนวนคนเห็นด้วยกับคำถามมากกว่า ไม่เห็นด้วยแค่นั้นก็ถือว่าได้แล้วถือว่าผ่าน นะฮะก็จะใช้คนน้อยมากอย่างเช่นปัจจุบันมีคนมีสิทธิ์มีเสียงห้าสิบสองล้านคนมาใช้สิทธิ์แค่สิบล้าน นะฮะในสิบล้านนี้ มาเห็นด้วยสัก หกล้าน ไม่เห็นด้วยสี่ล้านอันนี้ก็ผ่านแล้วนะคนแค่หกล้านก็เปลี่ยนแปลงประเทศได้แล้วนะ ไม่ใช่คนแค่หกล้านนะคนแค่ห้าล้านหนึ่งเสียงก็เปลี่ยนแปลงประเทศได้